มันบานเบิดแล้วครับพี่น้อง บานเบิดแล้ว แต่เสียดายครับ โอ้ย ผมมาบ่ทัน มันบ่มีเวลา ทำงานทุกวันเลย ตาตูบเบิดแล้วผมน่ะ เฮ็ดโอทุกมื้อเลย โอ้ย บานเบิดแล้ว บานเบิดแล้ว พลาดเลยผมนี่ พลาดเลย เย้ย เห็นแล้วป่าผักกันนี่บัดนี้ โอ้ย มันกินได้อยู่บ่ มันคือแก่แล้วมั้งนี่ จึงจูไฉนะครับผม ผมไปแปลมาแล้วนี่ จึงจูไฉ โอ้ หักเอาเลย หักเอาเลยครับพี่น้อง เอา คือได้หลายแนวแท้มื้อนี้ เปียกกับเปียก คนก็ได้ เอาได้เทิงอันนี้ เอา เพราะว่ามันเป็นยาสมุนไพรเด้อครับพี่น้องนี่ เอ้ย มาเจอโดยบังเอิญคือกันนะครับ คลิปนี้ เอา ตาย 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 เพื่อนนะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆผมนี่ ป๊าด คือตัวใหญ่คักแท้ อันนี้อยู่ฝั่งเลยดิครับนี่ ปลานี่ ผมว่ามันตัวละ 2 โลกว่าพุ้นเลยพุ้นน่ะ ป๊าด เนี่ย นั่นๆ เพิ่นกลับไปกลับมาเบิ่งดู ห้าตัวครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆผมนี่ เบิ่งนั่นๆๆๆ กลับไปกลับมาอยู่นี่นะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนอง วรรณษาว่าจะมาหาเก็บดอกแคป่า ดอกแคเกาหลีครับพี่น้อง มันละบานเบิดแล้วเว้ย โอ้ย ผมก็บ่มีเวลามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันตุ่มๆก็เหลือแน่อยู่ บานแล้วอีหลีว่าปีนี้ แต่ที่จริงก็ช่วงนี้มันก็บานเบิดแล้ววะ ผมทำงานทำโอทุกวันเลยครับ ว่าจะมาหาเก็บผักไปลวก อันมันตุ่มๆก็มีอยู่ครับ แต่ว่ามันอยู่สูงบัดนี้ เอ้า โอ้ย เอาจังไดเนาะบัดนี้เนาะ มันละบานเบิดแล้ว มันหอมแล้ว กินบ่ได้แล้วนี่หอม มื้อนั้นผมก็มาเก็บอยู่นี่แล้ว โอ้ บานไวแท้วะ โอ้ย ต้นหม่อนพี่น้องเอ้ย ต้นหม่อนกับเขาเจ้ามาลิเอาใบหม่อนพุ้นน่ะ เป็นหน่วยบ่น้อบัดนี้ หมากหม่อนน่ะกำลังเป็นหน่วย กำลังเริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง หม่อนกำลังเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ปลายเดือนนี้ก็ได้เก็บแล้วนี่ มันบานเบิดแล้วครับพี่น้อง บานเบิดแล้ว แต่เสียดายครับ โอ้ย ผมมาบ่ทัน มันบ่มีเวลา ทำงานทุกวันเลย ตาตูบเบิดแล้วผมน่ะ เฮ็ดโอทุกมื้อเลย โอ้ย บานเบิดแล้ว บานเบิดแล้ว พลาดเลยผมนี่ พลาดเลย หอมขนาด หอมคือดอกมะลินี่เว้ย โอ้ กินบ่ได้แล้วนี่ มันหอม โอ้ย เสียดายหลาย มาบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่งาน เฮ็ดแต่งาน บ่มีเวลามาหาเก็บ <laughs> โอ้ย พวกนั้นมึงอยู่ต่ำๆ พู้น อยู่ในหลุมพุ้น ผมสามารถสิลงไปเอาได้บัดนี้ โอ้ย ตาย ตาย เสียดายแท้บัดนี้ ได้หาเลือกเอา หาเลือกเอาอันมันนี่ อันมันตูมครับพี่น้อง ปลาเลยครับนี่ มันปลาบ่อยู่คลองน้ำนี่แม่ นี่แม่ โอ้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งนะครับเด้อ อยู่คลองน้ำได้ครับ
แม่นครับพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับมาเก็บ ผมเห็น ผมว่ามันปลาแล้วครับพี่น้อง แม่มันหมอกกับพ่อหมอกปะนี่ อุ้ย หมอกเปียกเบิดเลยบัดนี้ แม่มัน เอา แต่เอาคือลมลงทั้งทีฮะนี่ ปลาครับพี่น้อง ผมว่ามันปลาคักๆ ล่ะ อุ้ย มาจังได๋บัดนี้ เอา เปียกเบิดเลยบัดนี้ คนบัดนี้ อุ้ย เปียกบัดนี้ เอา ปลาคือนกเป็ดละบัดนี้ เอา เปียกอีหลีเลยบัดนี้ แม่มึงนี่ เปียกเบิดเลยบัดนี้ เปียกเบิดเลยขาคนบัดนี้ เอา คือลงทุนคักแต่คลิปนี่ อุ้ย ลงมาหยังฮะนี่ เอา ตาย เทิงถือถุงอันนี้ มันปลาคือนกเป็ดเลยนี่ พี่น้อง มาเบิ่งดู อุ้ย เปียกเบิดเลยบัดนี้ ปลาหรือนกเป็ดครับเนี่ย ผมเห็นมันไพจวดๆ อยู่นี่ โอ้ย ตาย เปียกเบิดเลยบัดนี้ มึงจะตกน้ำเด้อ ฮะ อุ้ย ปลาอีหลีอะ ปลาตัวทั้งพุ่นยังหลาย ปื๊ด พี่น้อง อุ้ย ผมสิไปได้จังได๋ คือเปียกคักแท้ ปลาพุ่น ปลา ปลา อุ้ย ปลาอีหลีครับพี่น้อง อุ้ย เปียกแล้วบัดนี้ แม่มันนี่ เบิ่งดูพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นดิ เปียกเบิดเลยผมเช้านี่ มาแต่เช้าครับพี่น้อง เอาปลาไปเบิ่งซื่อๆเด้ ไปเบิ่งซื่อๆดอก เอามาเก็บดอกแค เปียกเลยบัดนี้ งานเข้าเลย ไปเบิ่งปลาพี่น้อง ป๊าดโธ่ เกิบก็เปียก เพราะเกิบแม่มึง เกิบใส่เฮ็ดงานผมบัดนี้ เปียกเลย เลี้ยวเลยบัดนี้ เอาได้ใส่เกิบคู่ใหม่ละมื้อนี้ เอ้ย ปลาหลายอีหลีพี่น้อง แม่งมีฮอดผักอันนี้บัดนี้ ผักอันคือคุณยายเก็บมื้อนั้นครับผม จึงจู้ฉ่ายนะครับผม เอาผักหยังแน่ล่ะมื้อนี้ บ่มีแนวตัดซ้ำ ใส่ปลาบ้างกัน เปียกเบิดแล้วผมมื้อนี้ เปียกเบิดอีหลีมื้อนี้ โอ้ย มีทั้งปลาทั้งนกเป็ดใช่ล่ะ เอ้า ปลาบ่อนอยู่ข้างกี้เมื่อกี้นี่ ฮะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว โทษ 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 กล้อง พุ้นน่ะ มันบ่อนอยู่ทางหลังพุ้นบัดนี้ เอ้ย มาเป็นหมู่เลยพี่น้อง ว่าหั่นแหม โทษ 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 นี่แหละยามมื้อเช้านี่ ปลานี่ แถวนี้นี่ น้ำตื้นๆ นี่พี่น้อง เป็นแถวเลยนี่ เป็นคลองไปนี่ เป็นนั่นๆๆๆ มีแต่แนวเดียวเด้นั่นน่ะ พวกนั้นนกเป็ดก็ไปแล้ว เอ้า เบิ่ง ผมจะให้หมู่เจ้าเห็นตัวเป็นๆ เลยพี่น้อง นี่ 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 ใกล้ๆ ผมเนี่ย ของแท้เลยครับนี่ โอ้ ปลาอีหยังนี่คือตัวใหญ่คักแท้ละบัดนี้ พุ้นน่ะ มีมึงนี่ โอ้ย ผมก็ลงมาเปียกเบิดเลยบัดนี้ มาหาเก็บดอกแคก็บ่เปียกแล้วนะมื้อนี้นะ โอ้ย ผมมาปลูก ตะกี้ผมมาปลูกผักปลูกหยังอยู่นี่ ผมก็เห็นตลอดละปลานะครับพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่น่ะ ตัวบักใหญ่เลยเนี่ย พุ้นน่ะ ปลาหลายครับพี่น้อง ปลาหลายในช่วงเดือนนี้แหละ เดือนพฤษภานี่ ปลานี่หลายคัก มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย มันเขาผสมพันธุ์กันเนาะ ช่วงนี้เนาะ โอ้ย มาหาเก็บดอกแคกับได้มาเปียกน้ำเนาะ บัดนี้เนาะ เปียกหมอกครับพี่น้อง เย้ย เห็นแล้วปลาผักกันนี่บัดนี้ โอ้ย มันกินได้อยู่บ่ มันคือแก่แล้วมั้งนี่ จึงจู้ฉ่ายนะครับผม ผมไปแปลมาแล้วนี่ จึงจู้ฉ่าย โอ้ หักเอาเลย หักเอาเลยครับพี่น้อง เอา คือได้หลายแนวแท้มื้อนี้ เปียกกับเปียก คนก็ได้ เอาได้เทิงอันนี้ เอา เพราะว่ามันเป็นยาสมุนไพรเด้อครับพี่น้องนี่ เอ้ย มาเจอโดยบังเอิญคือกันนะครับ คลิปนี้ เอา ตาย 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 เอาไปจักหน่อย มันหลาย มันหลายครับพี่น้อง เอา ดอกแคก็แก่ก่อนเลยบ่ได้ซ้ำ เอานี่ไปกินลองเบิ่ง มันแก่จังซี่ผม <coughs> บ่รู้ว่าเขากินหรือเปล่าเด้อ
เพราะว่าเห็นคุณป้าเพิ่นพากันเก็บ เพิ่นบ่เก็บแก่ปานนี้เด้อพี่น้อง เพิ่นมา แต่ว่าผมไปเห็นอยู่หม่องหนึ่ง เขาเจ้าพากันเอากระซ่ากันหยังไปไว้ กระสอบเป็นกระสอบกระสอบเลยวะ แต่ว่าคนบ่เห็น แต่ว่าเขาเจ้ามาเก็บแล้วเขาเจ้าสิมาเก็บอีก บ่รู้คือกันนะ ผักอันนี้ล่ะ จึงจูฉ่ายนะ ถ้าเว้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเพิ่นแปลมานะครับ นี่นะ โอ้ย เอาไปผัดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนั้นผมไปต้มใส่มาม่า เอาไปผัดไปอ่อมไปนี่ก็ได้คือกันนั่นล่ะ มันเป็นยาตัวเพิ่นว่าน่ะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ โอ้ย พอแล้ว เปียก บ่เป็นตาอยู่ ได้เปลี่ยนชุดใหม่แล้วมื้อนี้เฮ็ดงาน เกือบก็พอเกือบบัดนี้ โอ้ย จักมันพามาเบิ่งหยังดอก เพื่อนน่ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆผมนี่ ป๊าด คือตัวใหญ่คักแท้ อันนี้อยู่ฝั่งเลยดิครับนี่ ปลานี่ผมว่ามันตัวละ 2 โลกว่าพุ้นเลยพุ้นน่ะ โอ้ย เนี่ย นั่นๆ เพิ่นกลับไปกลับมาเบิ่งดู ห้าตัวครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆผมนี่ เบิ่งนั่นๆๆๆ กลับไปกลับมาอยู่นี่น่ะ ผู้ใดตาดีเด้อ ค่อยสิเห็นเด้อ นั่นน่ะ เอ้ย แห 12 ศอกนี่ แห 10 เซนหว่านลงนี่เบิ่งเด้เนาะ เว้าซื่อๆดอกว่าบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ <coughs> กลับก่อนพี่น้อง โอ้ย ตายตายตาย บ่ไหวมื้อนี้เปียก มีป่าผัก เอ้า ดอกแคก็สรุปว่าได้หน่อยเดียวมื้อนี้มันบานเบิด โอ้ย เสียดายแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ ตายตายตาย เปียกแล้ว เปียกแล้ว กลับบ้านแล้ว ไปหาเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ก่อนพี่น้อง ป่าผักก็หลาย นี่ จึงจูฉ่าย แปลเป็นภาษาไทยแล้ว จึงจูฉ่ายครับ ไปหารถก่อน ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้อง มื้อนี้สวยแล้ว เปียกเบิดเลยผมก็ดี ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอเล่สินเลยผมมื้อนี้ เปียกเบิด เปียกฮอดเกิบ เปียกฮอดเสื้อคนมัน หญ้ามันสูงพุ้นอ่ะ โอ้ย พลาดแล้วมื้อนี้ ตายตายตาย